วันนี้จะชงกาแฟจาก Tann Coffee ครับ ก็จะมีตัวเจ้าตัวนี้ครับ เป็นกาแฟคั่วเข้มนะครับ เดี๋ยวเราก็จะชงเป็นกาแฟอาราบิก้าคั่วเข้มครับ เราก็จะชงโดยใช้ moka pot ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับก็เป็นอาราบิก้าแต่ว่าเป็นคั่วอ่อนครับ เดี๋ยวเราจะชงโดยการใช้ AeroPress ครับ เรามาดูเจ้ากาแฟคั่วเข้มก่อนนะครับ ฉีกถุงมาก็หอมฟุ้งเลย เมล็ดเต็มนะครับ มีความสม่ำเสมอของตัวเมล็ดดีครับกลิ่นหอมฟุ้ง ใส่ลงไปบดครับ บดเสร็จแล้วจ้า ก็เดี๋ยวใส่ลงไปใน plate ของ moka pot ใช้ moka pot ของเบลติครับ จัดไป มาดูคั่วอ่อนบ้างครับ อันนี้น่าจะเป็น light to medium นะครับ ขนาดเมล็ดกาแฟสวยงาม กาแฟ 10 กรัมครับ แล้วก็น้ำทำการบดต่อได้เลยจ้า มาดูคั่วเข้มของเราครับ ได้มาแล้วกลิ่นหอมฟุ้งเลย นี่แหละครับ หอมฟุ้งครับ เมื่อกี้ลองชิมดูแล้วครับ ใช้ได้เลยครับ ก็ผสมเหมาะสำหรับในการที่จะทำเป็นกาแฟร้อนกาแฟเย็นแล้วก็ผสมนมน้ำตาลได้เลยครับ นี่แหละครับ ถ้าเป็นคั่วอ่อนเดี๋ยวผมจะลองชงโดยใช้ AeroPress ครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมคั่วเข้มก่อนครับว่า taste note เป็นแบบไหน รสชาติดีนะครับ ก็คือมีความเอกลักษณ์ของคั่วเข้มนะครับไอ้พวกรสชาติที่ไม่ดีนะไม่มีนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่น taste note ก็คือจะเป็น nut กับโกโก้ครับ ก็เหมาะสำหรับใช้ชงทำเป็นพวกลาเต้ได้ครับ ชิมจ้า taste note นะครับ เดี๋ยวลองชิมดูคั่วอ่อนของ Tann Coffee ครับ ชิมแล้วนะครับ เป็นกาแฟที่ไม่เปรี้ยวนะครับ แล้วก็รสชาติออกไปทางเป็น nutty นะครับ เป็น nut นะ แล้วก็พวกกลิ่นที่ไม่ดีไม่มีนะครับ ก็เหมาะสำหรับสายที่แบบว่าชอบกาแฟแบบไม่เปรี้ยวนะครับ มีกลิ่นของ nut แล้วก็ flower อยู่เล็กน้อยครับ ถ้าเป็นพวก fruity แล้วก็เบอร์รี่เนี่ยไม่ค่อยไม่ชัดนะฮะเอาละครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปเลือกซื้อกันนะครับ เป็นกา Tann Coffee ครับ เป็นกาแฟของคนไทยครับปลูกเป็นแบบออร์แกนิกปลูกด้วยใจรักครับ โอเค ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ